ก็มีครอบครัวต้องดูแลไง
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันไม่ผิดหรอกที่มันเขาไม่ได้เรียกว่าหมกมุ่นหรอกหนูตั้งใจ คือผมว่าเงินมันอยู่ในอากาศอะทุกคน
ใช่ค่ะ
ถ้าอยากประสบความสำเร็จอะเจนนี่ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอะไม่มีทางลัดเลยอะหนูเดินทางมาถึงตรงนี้ได้มันไม่ใช่เพราะโชคนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือมันคือ skill มันคือความตั้งใจแล้วหนูแบบสุจริตมากเลยมันเลย
ใช่
ไม่ใช่ว่าคนกันเองแล้วมาชมกันเองมันไม่ใช่แบบนั้นนะพี่พูดจริง ๆ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่อะรู้พี่เจอเจนนี่ตั้งแต่ได้หมดที่ตั้งแต่แบบเพลงแรกเลยนะ
ที่ไปร้องในรายการ Workpoint ใช่โอ้
ถูกต้องจันพันดาว ไม่ใช่เวิร์กพอยต์จันพันดาวโอ้ย
โอเค
คุณแม่
นี่ก็พูดไปเรื่อยเปื่อย แล้ว
จำพันดาวด้วย Workpoint ด้วย
จันพันดาวเวิร์กพอยต์นั้นมันทีหลังแล้วไอ้ที่หนูไปแบบ
ใช่
ไป
I can see your voice
ไม่ใช่อะไรเนี่ย แฟนฉันวัดปลา
อ๋อ
ที่ไปอวยผัวอันนั้นน่ะจำได้
แล้ว I can ไม่ใช่พี่เหรอ
อันนั้นพี่กัน
อ๋อขอโทษค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงลูกหนูควรจะกินเนี่ย พี่ว่าหนูกรอกหมดกระปุกเลย
ไม่แล้วพี่ซีมาผิดวันนะ
คือถ้าเป็น feel นี้นะพี่
หนูงดน้ำตาลมาวันนี้วันที่3ขอโทษทีค่ะพี่มันจะมีแบบอองๆนิดนึง
เออ ไม่ถ้าลดน้ำตาลดีมากดีแล้วรู้ป่ะ
ค่ะแต่ว่าอันเนี้ยต่อไปหนูอาจจะกินน้ำตาลได้บ้างแล้วกินอันนี้ช่วยได้ไหม
ไม่เดี๋ยวเอามีอีกตัวไอเนี้ยเราปักตะกร้าตัวนี้ใช่ไหม
อืม
พี่มีตัวสมมติถ้าหนูเป็นคนติดหวานจริงๆเดี๋ยวพี่มีเราไม่ได้เอามาใช่ไหมอ่ะตัวนี้เราให้
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องโชว์นะอันนี้คือสำหรับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะด่านตรวจตมที่ไม่อนุญาตให้น้ำตาลเข้าดูดซึมเลยเพราะฉะนั้นถ้ามันจะต้องกินจริงๆถ้าหนูต้องกินจริงๆอ่ะหนูกินไปก่อนเลย
โอ้ ย เอ้ยเลิศ
อันนี้สำหรับคนมีปัญหาเรื่องน้ำตาลเดี๋ยวพี่ให้หนูไปเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่รู้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าใครคนรอบข้างอะไรใครมีปัญหาเรื่องน้ำตาลกินได้เลย
หรือทีม
ค่ะ
ตามนี้
งานชอบกินของหวานทานได้
ขอบคุณค่ะ
ทีมงานเนี่ยถ้าคุณชอบกินของหวานเนี่ยหนูทานได้เลยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
อุ้ย
นะ
ค่ะ
900กว่าฮอตแล
เอ้
เลิ
ว
อนั่นแหละทุกคนวันนี้แบบ
ศ
ใครที่ได้ราคาดีๆนะครับก็ยินดีด้วยจริงๆบอกแล้วว่าวันนี้จริงๆดีใจมากเลยเดี๋ยวก่อนจะไปเนี่ยแป๊บนึงกลับมาถามเรื่องอันนี้ก่อน
อืม จ้ะ
12 เพลงนี้คิดว่าทั้งหมดอัลบั้มเรียกว่าอัลบั้มยังได้อยู่ไหม
ได้ค่ะ
จะได้ฟังเมื่อไหร่
ทุกวันที่9ของเดือนค่ะ
อุ้ย
คือเวลาเราจะทำเพลงหรือเราทำโปรเจกต์อะไรอ่ะเราต้องทำให้มันมีภาพจำเพื่อ FC ก็จำได้ง่ายที่สุด
ดูดิคนบ้าอะไรเจ๋งชิบเป่งเลยอ่ะคือส่วนใหญ่บางทีสมมติศิลปินเขาจะบอกว่า ประมาณปีนี้พี่กลางๆเดือนไตรมาสที่2อันนี้ทุกวันที่9ของเดือน
ใช่ค่ะ
หนูเอาเวลาไหนไปแต่งเพลงเนี่ย
ก็เวลาช่วงนี้หนูจะว่างมากขึ้นค่ะพี่ซีหนูจะรับไลฟ์เนี่ยแค่แบบเหมือนเดือนนึงแค่10วันละแล้วก็เราจะเอา20วันอะไปทำงานเพลงให้ที่เราตั้งใจไว้
ถ้าวันนี้จะแต่งเพลงกับเราสองคนแบบว่าแอบรัก
ค่ะ
พี่คนหนึ่งเกี่ยวกับแอบรักพี่ชาย
ค่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
แต่งดีค่ะอันเนี้ย
เกือบจะได้รักกันแล้วแต่บังเอิญกินลูกชิ้นมันทำพิษ
ค่ะ
แต่งดี
ทำให้รัก
ค่ะ
ค่ะ
กันไม่ได้
ค่ะ
นี่เอาประมาณนี้เลยนะถ้าได้นะ
ค่ะหนูจะตั้งชื่อเพลงว่า
ว่า
รักผิดเวลาค่ะ
รักผิดเวลาคือเป็นเพลงอ๋อเพลงน่ารักไม่เอาเศร้านะ
เออ
ไม่เพลงเศร้าเลย
อยาก เศร้าอีกแล้วเหรอ
เพราะมันรักผิดเวลา
ผิดเวลายังไง
รักผิดเวลามันเป็นธรรมดาที่ฉันต้องเดินจากไป
พอลูกชิ้นใช่ไหม
อ๋อแล้วก็พี่ซีมาพอดีเลยหนูจะบอกพี่ซีในโปรเจกต์12เพลงอ่ะขอเรียนเชิญพี่ซีมาเป็นพระเอก MV สักเพลงได้ไหม
ได้เลยจริงๆแล้วพี่พูดตรงนี้เลยนะ
อุ้ย
พี่ไม่ติดที่พี่จะเป็นพระเอก MV แต่ขอหนูถ่ายที่กรุงเทพได้ไหม
แน่นอนที่สุดหนูจะ
ครั้งที่แล้วเนี่ยบอกติดต่อไปให้ไปถ่ายที่ใต้
หาดใหญ่ไม่ทัน
มันไม่ได้มันเดินทางมันถ่ายรายการสมมติถ้าอยู่นี่แล้วพี่จะไม่คิดค่าตัวแม้แต่บาทเดียว
ใช่
อุ้ย
แล้วหนูจะกินทั้งปีเลย
ได้เลย ขอให้กินให้จริงเหอะ
จริงหนูจะกินจริงๆเพื่อสุขภาพ
จริงๆนะเพราะว่าพี่อยากให้หนูอะดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองไปเรื่อยๆจริงๆเพราะมันถูกทุบมาแล้วจริงๆเอาจริงๆนะ
จริงนะคะ ได้ค่ะ อุ้
โอเคนะที่รักจ๋า
ยตกลงแล้วเพลงต่อไปเลยได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะแต่งให้ไวเลย
อุ้ย
ถ่าย MV พรุ่งนี้เลยไหมคะแม่
มันจะเป็นไปได้ไหมที่ว่าเจนนี่จะแต่งเพลงให้พี่แต่ว่าพี่ร้องเพลงลูกทุ่งไม่เก่งอะ
อุ้ยคุณแม่แม่ได้นะ
งั้นแล้วพี่เอาสไตล์ไหนหนูแต่งให้เอางี้พี่มาเล่น MV ให้หนูฟรีหนูแต่งเพลงให้พี่ฟรีหนึ่งเพลง
ได้แต่ว่าหนูจะแต่งยังไงอะมันจะเป็นหนูจะ
อืม
พี่อยากได้สไตล์ไหน
เจนนี่ก็ต้องไปดูก่อนว่าพี่เจนนี่คิดว่าเสียงพี่อะเหมาะกับสไตล์ไหน
สตริง ลูกทุ่ง
แต่พี่
เออ
ลูกทุ่งร้องได้แต่ไม่เก่ง
เพื่อชีวิตล่ะ
ล่องเรือมาหารัก
ตาย
สักคน
โอ้นี่ถ้าพี่ซีเกิดก่อนป่าเอกไม่ได้เกิดนะ
เดี๋ยวเพลงนี้ก็ไม่ได้ของพี่เอง
ขอโทษค่ะ
ของพี่แอลยอดรักบ้าเหรอ
ร้องได้แต่มันอาจจะไม่ใช่สไตล์ถ้าพี่ซี
ไม่ใช่คือพี่ร้องยังไงพี่ร้องเพลงลูกทุ่งยังไงก็ออกมาเป็นสตริงอยู่ดี
ใช่มันจะแบบล่องเรือมาอะไรอย่างเงี้ย
ร้องแล้วมันต้องยังไงคือร้องให้คำ
ล่องเรือมาหารัก สักคน
ลอง
ล่อง
ก็กูก็ล่องเดียวกับล่อง ล่องไงเนี่ยล่องเรือมาหารัก
ไม่มันดีแล้วมันหล่อ
สักคน
โอ้
จะรีบตกไปไหนยังเนี่ยกูยังไม่พ้นล่องสักทีเนี่ยเพลงเนี้ยยังไม่พ้นสักล่องเลย
อืม ไม่แต่ว่าพี่ซีร้องหนูว่าเราร้องได้ทุกสไตล์แหละแต่ว่าแค่เพลงมันจะ mass ไม่ mass ขึ้นอยู่กับว่าเพลงนั้นนะมันความหมายยังไงแล้วจังหวะเป็นยังไงมากกว่า
อ่ะสมมติอย่างพี่เนี่ยตอนนี้พี่อายุ43เนี่ยมกรานี้44แล้ว
ค่ะ
อืม
พี่อ่ะไม่เคยช้ำใจเรื่องความรักอะไรเลยนะมีแค่เรื่องเดียวคือณตอนนี้คือมีแค่เมียคนเดียวคบกับเมียเนี่ยตอนนี้รวมกันมานะอยู่ด้วยกันมา21ปี
ค่ะ
อืม
สิ่งที่พี่คิดอยู่ทุกวันคืออยากได้เมีย อยากปั๊มเมียอยากปั๊มอ่ะแต่เมียไม่ให้แต่คิดอยู่ทุกวัน อย่างเงี้ยหนูแต่งแนวนี้ได้เลย
ค่ะ
คือนะแต่น่ารักนะเอาน่ารักให้มันสีม่วงๆสีชมพูหน่อยทุกคนตั้งชื่อเพลงให้หน่อยได้ไหมว่าเพลงเนี้ย
ให้มันม่วงๆด้วย
ให้คือ feeling ของสีของเพลงเนี้ยมันจะดู
เกือบตายไม่ได้จิ้มเลย
ไม่ใช่แต่เป็นเมียอยู่แล้วกลับมาคือเขาคือพี่มี่เลยแต่
อ๋อเหรอคะ
อ่า
คิดถึงทุกวันแบบเวลาพร้อมล่ะพร้อมใส่พร้อมยับอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่า
เหมือนพี่ชอบส่ง message หาเขา
ค่ะ
ว่าแมนนี่วันนี้เรากลับมาปั๊มปั๊มกันไหม
อ่า
เออ
เมียพี่จะตอบว่าฮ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 ่า ซึ่งกูก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร ตกลงคือให้หรือขำหรืออะไร
ใช่เขาต้องพิมพ์ไม่ใช่เลข5ต้องพิมพ์เลข4เนาะ
เออ
เออ
ไม่นี่พูดไม่ได้พูดเล่นนะพูดจริงนะ
ก็แสดงว่าพี่ต้องร้องเพลงเร็วลูกทุ่งที่เป็นตลกเกี่ยวกับเหมือนเมียไม่ให้ทิมอะไรเงี้ย
ไม่คือที่คิดไว้อะคือไม่ได้ตั้งเอาเพราะนะ
เอาเพราะเอา
ไม่ได้แต่ว่ามันแค่สองแง่สองงามแค่นั้นเองแต่ไม่ใช่เอาตลกอะคือตั้งใจแต่ว่าแล้วแต่หนูเลย
อืม
แล้วเดี๋ยวมาว่ากัน
ได้หนูเริ่มนึกภาพออกค่ะเดี๋ยวหนูอยู่กับพ่อหนูน่าจะมีสมองที่
แบบฮะอยู่กับพ่อ
ใช่ก็แต่งกับพ่อไง
เข้าใจแล้วพ่อเขารู้จักพี่เหรอ
แล้วก็ ไม่รู้โอ้โหพี่ซี
รู้
เออ
พี่เป็นดาราเบอร์ใหญ่นะนี่พี่เป็นดาราเจนใหม่นะเนี่ย
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่หรอกเอาจริงๆนี่ยืนยันเห็นทุกวันบอกเลยว่าไม่ใหญ่
โอ้โหเป็นจากิตาความรักกับหนูจำขึ้นใจเลย
ไม่ได้ใหญ่
เออ
พี่ไม่เน้นเจ็บพี่เน้นจักรจี้
อุ้ย
อุ้ย
นั่นไงชอบเลยพี่อยากจักรจี้
โอเคโอเคขอบคุณครับฝากไปด้วยนะฮะกับนี่ฮะ CMF at the 14 Complex นะครับว่าปุกสีแดงนี้นะครับกดไปเลย
เอาไปถึง500,000ดิพี่ซี
เอาดิเอาไม่รู้ก็
เออ
อ่ะ
เกรงใจ
500,000แล้วกลับบ้านก็ได้
เออ
ได้อันนี้500,000ยัง
อีกข้างหลังอีก 250,000 หมายถึงว่า
ได้เลยได้เลยงั้นนั่งคุยต่อยาวเลยนะ
500,000หนูเนี่ย
คือพี่ไม่ได้อยากจะรีบกลับแต่พี่หนูโอเคใช่ไหมนะที่เราเนี่ยนั่งคุยอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
ค่ะ หนูโอเค ก็นานๆทีพี่จะมา
อ๋อ
อืม
พี่จะทำแบบนี้บ่อยๆอ่ะ
มึง cancel ลูกค้าที่เหลือ
อะไรนะ อะไรนะ
ซ้อมถ่าย MV
เออซ้อมไหน
อ่า
โอ้ยเราเคยเล่นหนังด้วยกันเชื่อป้าว่าชีวิตเนี้ยกูไม่เคยมีความสุขเท่าวันนั้น
ค่ะ
แล้วนั่งด้วยกันอยู่ในรถ นั่งด้วยกันอยู่ในรถซีนก็ดราม่านะ
ค่ะ
คือพอแล้วผมอ่ะต้องหอมเจนนี่
อ๋อหนังป่าไง
อืม
เออก็คือต้องหอมพอหอมเสร็จ
กูเขินมึงเชื่อไหม
ไปอยู่ด้วย
ปุ๊บคือกำลังแบบ กำลังดีอ่ะบรรยากาศดีสักพักอีนี่ อยู่ๆเจนนี่ตดทางจมูกอะไรเนี่ยเป็นอะไรหนู
พี่ซีมันเขินแล้ว
ฮะ
พี่ซีนี่รู้อ่ะพี่ซีเล่นมากะลุยเม็ดเลยแต่นุยไม่เคยเล่นไงพี่ซีเป็นผีซี่อ่ะนึกว่าโอ้ไม่หอยคิดว่ามันทำได้ไม่ถูกเลย
ค่ะ อ่ะ เออ ชอบไหมชอบไหม
ชอบซีพี่ดีมาก
เออจะแล้วสมมติทำเพลงแล้วคิดว่าจะทำแบบเกี่ยวกับละครหรือว่าอะไรที่แบบ
ทำภาพยนตร์ค่ะปีนี้
พี่มันจะ
ทีนี้ลงทุนภาพยนตร์แล้วก็จะใช้คนเขียนบทแบบระดับประเทศเลยค่ะเพราะว่าเราโอเคแหละเรามีชื่อเสียงเรามีทุนแต่เราไม่ได้มีประสบการณ์หนูจะใช้ทั้งทีมถ่ายทั้ง
เออ อืม
คนเขียนบทแล้วก็รวมถึงพี่ๆนักแสดงอ่ะ
กำกับเองไหม
กำกับเองค่ะ
นะมันต้องอย่างนี้ต้องทำเองมันถึงจะเป็นเราเนาะ
ใช่ ต้องใช่เพราะว่าหนูกำกับหนังสั้นมาเราประสบความสำเร็จมากหนังสั้นหนูเป็น 10-20 ล้านวิวทุก EP เลย
ดูเห็นไหม
แล้วเพลงหนูทุกเพลงหนูกำกับ MV เองหมดซึ่งหนูอยากทำภาพยนตร์มานานแล้วแล้วหนูก็มีโอกาสศึกษามาพอสมควรแล้วก็
อืม ค่ะ อืม
โอเคแหละเราอาจจะไม่ได้เก่งมากแต่หนูจะใช้มืออาชีพทั้งหมดเลยในการมาร่วมทำงานตรงนี้แล้วก็อย่างที่พูดว่าเทศกาลเจนนี่มันทำให้หนูแบบใจฟูมากตรงที่ว่าพี่ซีการทำอะไรแบบนี้มันต้องใช้ทุนเยอะมาก
อืม ค่ะค่ะ
เราก็แบบอยากทำมานานแล้วหนูไม่ชอบหุ้นกับใครเรารู้สึกว่ามันจะทำให้ธุรกิจมีปัญหาได้ใช่ไหม
อืม
ก็อยากจะทำเองทั้งหมดแล้วก็ปีนี้ก็น่าจะมีภาพยนตร์สักเรื่องแรกที่กำกับโดยเจนนี่เด่นพระสุดชื่อ
สุด
อืม
นะคะ
ยอดมากปรบมือครับรออะไรฮะ ที่ดูเพลงมีทุกวันที่9ของเดือน
ค่ะ
หนังปีนี้ก็มาอีก
เรื่องแรกของเจนนี่
เออมันจะอะไรนักหนาวะเนี่ยจักรวาลมันจัดเรียงหนูมากๆเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้พอหนูมีลูกใช่ไหมหนูรับงานคอนเสิร์ตได้แค่วันศุกร์กับวันเสาร์คือหนูก็รับงานปกติแต่หนูรู้สึกว่ามันยังน้อยไปหนูก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวปิดเทอมใหญ่อะหนูจะจัดใครไม่จ้างไม่เป็นไรเราจัดเองที่ภาคใต้
ค่ะ อืม แป๊บนึงนะหนูเป็นหนี้อะไรเปล่าเนี่ย เจนนี่เอ้ยพักบ้างเถอะเอาจริงๆอ่ะคือเข้าใจนะว่าแบบก็เราตักตวงไว้แต่ว่าเอาให้มันพอดีพอดีดีกว่าหนูจะได้มีเวลาทำงานเพราะว่าพอมันแม้พี่ไม่รู้ว่าหนูเครียดหรือไม่เครียดแต่บางทีอ่ะร่างกายมันแยกไม่ออกรู้ป่ะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเอ๊ะเรากำลังตั้งใจหรือว่าเรากำลัง anxiety หรือว่าเรากำลังแบบเครียดสะสมลึกๆข้างใน
หนูเป็นคนที่ถ้าอยู่เฉยๆหนูจะเครียดดีกว่าต้องพูดอย่างนี้อันนี้เป็นเรื่องจริงๆเลยคือถ้าเหมือนวันนี้ไม่มีไลฟ์หรือไม่มีอะไรหนูจะต้องลุกขึ้นไปจัดบ้านลุกขึ้นไปล้างห้องน้ำลุกขึ้นไปทำอะไรที่ทำให้ตัวเองไม่ต้องอยู่นิ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ไปลำลูกกาได้นะมีที่มีของอะไรให้ทำถ้าสมมติอยากจะทำอะไรอ่ะเออบอกเลยโทรหาพี่จีพี่จีอยู่บ้านไหมคะเดี๋ยวหนูไปล้างห้องน้ำให้มาเลยพี่ยินดีต้อนรับเสมอถ้าไม่มีอะไรทำนะ
หนูไลฟ์สดดีกว่าแกขายของดีกว่า แต่ว่านั่นแหละคอนเสิร์ตหนูก็จะทำคอนเสิร์ตใหญ่ที่เป็นของได้หมดถ้าสดชื่นแบบจริงจังเลยอะไรเงี้ยค่ะ14
เออ อืม
คิว14 จังหวัดภาคใต้ติดกัน14 วันแค่นี้รับสปอนเซอร์นะคะ
อืม อืม เออจัดไปเดี๋ยว
นะ
อ้า
จริงๆเดี๋ยวสปอนให้จริง
อุ้ยพี่ซีไม่
อุ้ย
ยินดีเลย
เป็นไรหรอกไม่เป็นไร
ไม่เพราะว่าปีนี้เราก็ตั้งใจจะขยายไปแบบว่าทั่วคือในประเทศไทยเนี่ยมันไปแล้วล่ะแต่ว่าเราอยากจะขยายเพิ่มในต่างจังหวัดเนาะเพราะว่ายอดขายเราเยอะที่กรุงเทพแต่ว่าที่อื่นก็มีโดยเฉพาะหัวเมืองจริงแต่ว่าแน่นอนผมว่ายังในเรื่องคนการดูแลสุขภาพเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องไปให้ได้มากกว่านี้ความตั้งใจคือปีนี้ก็จะเป็นอย่างนั้น
ไปเลยค่ะ ค่ะ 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 อืม ใช่ คือภาพที่หนูคิดไว้อะ 14 จังหวัดใช่ไหมคะ
ปัก ปัก
คือถ้าสปอนเซอร์มานะไม่ได้หมายถึงพี่ซีนะหมายถึงสปอนเซอร์ท่านอื่นถ้าสนใจอะนะคะก็จะแบบว่าเราได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะคุณ
ค่ะ
ออฟไลน์ก็คือหน้าเวทีเราจะมีบูธแล้วก็มีแบบว่ามีทำเพลงให้กับโชว์สำหรับสินค้าของแบรนด์ที่สปอน
แม่ ค่ะ ใช
จริ
่
เราด้วยใช่ค่ะ
งเหรอ
จริงแต่ต้องเป็นสปอนอาจจะแบบระดั
เออ
บโกอะไรอย่างเงี้ย
วีเออระดับโก
อ๋อระดับโก
VIP อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือประมาณ200นะ200 ล้านนะฮะ
โอ้พี่ไม่จริงไม่จริงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะคุ้มเพราะหนูรู้สึกว่าเรามีโซเชียลที่มัน
เออ
mass อยู่แล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
ถูกผมว่ายังไงก็คุ้ม
ก็เลย ใช่แล้วหนูทำแค่14จังหวัดภาคใต้แล้วหนูจะเลือกหัวเมืองมาเลยที่ทุกคนต้องไปอ่ะแล้วหนูเชื่อว่าคอนเสิร์ตเนี้ยทุกคนจะอยากมาเพราะว่าหนูจะมีทั้งแขกรับเชิญทั่วประเทศรวมถึงใครที่คิดถึงเจนนี่ลิลลี่ในฉบับคู่กันแล้วก็จะมีพ่อที่ไปเล่นบนดนตรีบนเวทีครั้งแรก
อืม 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 ค่ะ
แล้วก็มีแบบมีแม่ที่ดูแล support ด้านหลังแล้วก็มีน้องๆที่แบบในค่ายเก่ากลับมาแล้วก็มีศิลปินใหม่อะไรเงี้ยอยากให้เจอกันในปีนี้14คิวเท่านั้นในภาคใต้
อืม โอ้โห นี่วันนี้แบบมาปุ๊บได้เห็นว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย1
ใช่
ปีเขามีอะไรให้ทำแบบเยอะแยะมากมายเลยพี่ยังไม่เห็นหนูพูดถึงวันหยุดหนูเลยอะจริงๆเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตนะคะเดี๋ยวหนูจะทำนู่นทำนี่ทำหนังทำเพลงยังไม่มีพูดสักวันเลยว่าเดี๋ยวปีนี้หนูขอไปเที่ยวที่นี่สมมติถ้าวันนี้นะหลับตาแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรเลยไม่เกี่ยวกับว่ามีครอบครัวนะถ้าวันนี้หนูสามารถที่ไปเที่ยวได้นะวันนี้ดีดนิ้วปุ๊บแล้วหนูไปโผล่เลยเนี่ยหนูอยากไปไหน
ใช่ค่ะ ค่ะ ไปเที่ยวได้แล้วไปโผล่เลยเหรอคะอยากไป
คิดดูมันคิดนานขนาดจะว่าไม่เคยคิดเลยนะจริงๆแสดงไม่เคยคิดเลยนะคนบางคนน่ะคิดปุ๊บหนูอยากไปทะเลหนูอยากไปยุโรปหนูอยากไปเยอรมันหนูอยากไปเชียงใหม่หนูอยากไปน่านหนูอยากไป
ไม่รู้เลยเนี่ย ไปที่ เย็นๆก็ได้ค่ะแบบ
เย็นๆงั้นเข้าตู้เย็นเลยค่ะตู้เย็นถ้าเย็นๆนี่เข้าตู้เย็นเลยหนูเปิดเลยเข้าช่องฟิตเอาหัวโผล่เข้าไปเลยค่ะ
แบบว่าแต่งตัวมีหิมะแล้วก็แบบว่าถ่ายรูปชุดสวยได้อะไร
เออ
เป็นไปได้ไหมที่แบบว่าเจนนี่
เงี้ย แล้วก็ไปถ่าย MV เพลงใหม่ที่นั่น
เป็นไปได้ไหมที่ว่าถ้าปีนี้ไม่ขออะไรเลยสมมติว่าใส่ชุดสวยใช่ไหมอยากได้แบบสมมติว่ากล้าไหมใส่บิกินี่ปั๊บแบบโชว์แบบเหมือนหนาวไงให้มันขัดแย้งกันเลย
จริงเหรอพี่
ทำไมอ่ะ
เราใส่บิกินี่ที่หิมะเหรอ
ใช่คนบ้าทำเยอะแยะเมียพี่นี่แหละ
โอ้
เมียพี่อะทำ
เอองานคิดไวเที่ยวคิดช้าเออทุกคนเพิ่งรู้ตัวเองเหมือนกันนะ
เออ
ใช่เนี่ยเห็นไหมคือคนทำงานหนักความตั้งใจเพราะด้วยความที่เขามีคน ที่เจนนี่เขาต้องดูแลเยอะมากอะไรเงี้ยบางทีเขาไม่เคยคิดเลยด้วยซ้ำว่าเขาจะต้อง
ฉันไม่ดูเลยนะฉันดูยอ
ดูแลเอาตัวเองไปพักผ่อนเมื่อไหร่ถูกไหมอยากให้คิดเอาคิดให้มันจริงจังหน่อยสิ
ใช่พี่ หนูอยากไป พวกแบบเออฝั่งโน้นนะคะสักรอบหนึ่ง
ฝั่งไหน
ฝั่ง
ยุโรป
ใช่ค่ะ
ไปยุโรปนะ
ใช่ค่ะสักรอบในชีวิตเพราะเรารู้สึกว่ามันจะได้คุ้มค่าหน่อยที่เกิดมา
คิดเอาไว้พูดเลยว่าปีไหน
อืม
ปีนี้ปี 2026 ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะปีหน้า 2027 ไปไหม
ปีหน้าปีหน้า
ปีตอนไหน
ตอนปิดเทอมใหญ่ของลูกค่ะ
ปิดเทอมใหญ่ของลูกคือช่วงเดือน
กรกฎาคมค่ะเป็นวันเกิดหนูด้วย
กรกฎานี้พูดแล้วนะ วันเกิดหนูเกิดเดือนกรกฎาคมวันที่
ใช่ค่ะ18
เมียพี่เกิดวันที่8
อุ๊ย
ต่างแค่เลขเดียว
เดือน
อุ๊ย
ถ้าไม่มีพี่มี่หนูเป็นเมียพี่แล้วนะ
อุ๊ย
ดันไปเจอตำรวจซะก่อน
แหมพี่มีพี่มี่ก่อนยิวอีก
มาเจอสวนนี่เจ้าของสวนปาล์มเนี่ยอันนี้พอได้ไหม
เอออุ้ยพี่เป็นเด็กหาดใหญ่ด้วยใช่ไหม
เป็นใช่สิ
แต่ว่าพี่ซีหล่อพี่เนี้ยไปทำอะไรมา
ไปทำแหมคนไปทำจมูกมาหนูก็เห็นอยู่แล้วแล้วมันยังบวมอยู่เลย
ไม่หล่อมาก
เออ
นี่หนูพี่ทำมาเยอะเนี่ยมันก็สมควรแล้วที่หนูจะต้องชมพี่ผมไม่บอกพี่ซีไปทำมานะเหี้ยมากเลยนะ
ไม่ใช่แต่ว่าคืออายุอานามก็ไม่ใช่เล็กน้อยอ่ะ
กินอันนี้สิจริงๆนี่เข้านี่ยิง
โอเค
ad อีกแล้วนะแป๊บๆกูยิง ad อีกแล้ว
อ่ะพี่พูดขายหน่อยอีก3,000สุดท้าย
ค่ะ
ไม่ขายแล้ว
เนาะ
อยากคุยกับเจนนี่มากกว่า จริงๆ
ค่ะพี่
พี่ไม่อยากขายแล้วใครอยากได้ก็ตามนั้นแหละราคาโคตรถูกขนาดนี้ไม่ต้องไปขายอะไรมากคุณรักตัวเองเปล่าผมถามแค่นี้ถ้าคุณรักตัวเองคุณรักครอบครัวคุณเปล่าคุณอยากอยู่กับคนที่คุณรักไปนานๆหรือเปล่าตัวนี้คือตัวช่วยเสริมถ้าวันนี้คุณมียามีโรคประจำตัวคุณทานยาตัวเลขขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงคุณอยากเกิดผลลัพธ์ใหม่ไหมถ้าคุณอยากเกิดผลลัพธ์ใหม่คุณต้องทำสิ่งใหม่เพราะฉะนั้นเปิดใจครับสำหรับคนที่เป็นลูกค้าผมไปแล้วทานต่อไปสำหรับใครไม่เคยเป็นลูกค้าผมแค่บอกว่าวันนี้ผมมายืนยันกับน้องเจนในช่องน้องเจนนี่ว่าผมลงมือทำเอง
นะ อืม
เพราะฉะนั้นเราขายมาผมเริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์จริงๆ ตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยนะตกลงไอซีมันทำอะไรวะนู่นนี่ผมทำธุรกิจมาเนี่ยอันเนี้ยผมตั้งใจจริงๆที่จะ landing กับตัวนี้เลยเพราะฉะนั้นผมตั้งใจมากเพราะฉะนั้นทุกคนก็เข้าไปดูคอมเมนต์แล้วกันนะครับเราขายมา2ปีทำไมถึงบอกว่ายอด300กว่าล้าน
โอ้
ยอด return เรารวมทั้งหมดส่วนใหญ่แล้วว่าหนูทำธุรกิจก็ทราบดีว่ายอด
ค่ะ
return จะอยู่ที่ประมาณ 10% ถึง 20% อ่ะของพี่
ไม่เกิน
5% เท่านั้นเอง
โอ้โห
เราเคาะแล้วประชุมล่าสุดแบบนี้จริงๆเพราะฉะนั้นการที่มันจะมียอด
โอ้โห
return น้อยแบบนี้มันต้องเกิดจากการมันไม่ใช่ว่าดาราขายของมันต้องเกิดจากการที่มันวัดผลได้ถ้าหนูไปตรวจโกหกกันได้ไหม
อืม
ตัวเลขมันยืนยันเพราะมันเป็นของเรา
ใช่ค่ะ
มันเป็นน้ำของหนูถูกไหม
มัน500,000แล้วแต่หนูขอ2 นาทีสุดท้ายเพื่อให้คนยืนยัน
อุ๊ย
สำหรับใครที่ปักตะกร้าไว้
ดูไม่รีบ
มันไม่ได้ทำให้คนถูกหวยนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณกดจ่ายด้วยนะจ๊ะที่รักจ๋าหรือ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะงั้นกดเลยค่ะ
ไปเก็บปลายทางก็ได้ กดอะไรคะ
ก็พี่บอกที่รักไง
เอ้ย
หนู
คะ
ถ้าทำเสียงอย่างนี้นะพี่ว่าปีนี้หนูรับละครดีกว่าลูกอย่าขายของเลยน่ารักจังเลยลูก
ไม่ มีผู้จัดช่องใหญ่ให้หนูไปทำละครด้วยนะ
เอ้ย
ทำไหม
ทำดี พี่ซีก็โอกาสมันมา
พอแล้ว นี่ พี่จะบอกหนูให้นะ พี่เข้าใจนะแต่อันนี้แล้วแต่หนูพี่แค่รู้สึกว่าพี่ไม่ได้อยากให้เจนนี่เหนื่อยขนาดนั้นเพราะว่าพี่ว่ามันไม่มีอะไรเหนื่อยไปกว่าการที่เราทำงาน กับผู้คนนะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันไม่ได้ทุกคนที่ตั้งใจเหมือนที่เราเป็น
ใช่ค่ะ
บางคนมันก็อ่ะโอเคมาก็เท่านั้นกระแสบ้างอะไรบ้างแต่หนูเป็นคนตั้งใจพี่เชื่อว่าอ่ะหนังอะได้เพราะมันมีเป็นโปรเจกต์สั้นๆถูกไหม
ค่ะ
ไม่น่าจะเกิน20คิว maximum 20คิวตอนนี้คือเยอะสุดแล้วจริงๆประมาณ 13
อ๋อ เออเนี่ยต้องถามพี่ซี
ไม่ต้องถามพี่เพราะพี่ไม่ทำค่ะ
เพราะว่าเขาว่ากำลังจะเรียกไปคุยแต่หนูยังไม่รู้เรื่องเพราะหนูไม่เคยทำละครอะไรแบบนี้เลยแต่ว่า
ถ้าพี่พูดแบบนี้เนี่ยเขาดูเนี่ยเขาคงจะ น่าจะชื่นชมบุปการีพี่แหละลองไปคุยดูก่อน ไปคุยดูก่อน
ได้ค่ะ
เจนนี่อาจจะทำได้ก็ได้พี่คงไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกว่าทำไม่ทำพี่แค่เป็นห่วงเรื่องสุขภาพหนูพี่เชื่อว่าเจนนี่ทำได้
ไม่แต่ว่าหนูก็คุยอยู่ว่าเวลาหนูน้อยใช่แต่เหมือนภาพยนตร์อ่ะมันแป๊บเดียวจริงๆเหมือนเวลาเราไปเล่นอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่ามันแค่10
อืม ถูก
คิว9 คิวอะไรอย่างงี้
อืมอืม
เนาะแต่ว่าหนูอะเป็นคนที่แบบอยากไปหมดอะตอนนั้นค่อยไปอ่านข่าวก็ไป
อืม ใช่พี่ดู
เราไปหมดอะเพราะหนูอยากรู้ว่าเออหนูทำอะไรได้บ้างและอะไรที่หนูทำได้ดีบ้างเผื่อวันหนึ่งหนูอาจจะตกงานจากอันนี้หนูก็จะได้ไปทำงานตรงนี้ได้หรืออาจจะมีโปรไฟล์ไว้ว่าเออครั้งหนึ่งเราเคยอ่านข่าวนะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ อืม อืม อืมอืมอืม
ใช่เผื่อวันที่แบบตกยากลำบากเราก็จะได้ไปทำในสิ่งที่เราเคย
โอ้ยถ้ามึงขยันขนาดนี้กูก็ไม่รู้ว่ามึงจะยากลำบากชาติไหนแหละ
ไม่แล้วคนอื่นขายของบางคนดูรถพี่ซีคนขึ้นเป็นหมื่นอีกแล้ว
ใช
เออไม่เป็นไรเรื่องปกติเรา
่
ไม่หนูชอบหนูชอบ
ก็แค่ พี่ก็ชอบหนูค่ะ
อุ๊ย คิมมี่เนอะคะ
ทีนี้ก็เพิ่มเวลาตลอดเวลา
คุณแม่
กูไม่ต้องกลับบ้านแล้วมั้งเนี่ยวันเนี้ย
มีลูกค้าบอกว่าอยากให้ร้องเพลงคู่ค่ะสักหนึ่งผล
เอ้
เพลงอะไรเอาเพลงสตริงได้ไหม
งานเพลง
ยได้ได้อุ้ยต้องเอาเพลงที่ไม่ลิขสิทธิ์เพราะเรามีสินค้า
ค่ะ
โอ้ยมันลำบากขนาดนั้นเลยเหรอมันร้องปากเปล่าก็ได้มั้ง
ไม่ต้องเปิดคาราโอเกะหรอกค่ะ
ค่ะ
อ่ะหนูอยากร้องเพลงอะไร
พี่อยากร้องเพลงอะไรล่ะคะ
อื
พี่อยากร้องกับหนู
ม
พี่เก่งหนูชอบร้องเพลงอะไรก็แค่นั้นแหละ
พี่บอกมาเลย
เพลงส่วนใหญ่พี่ร้องสตริงแป๊บนึงนะเป็นอะไรคะเนี่ย เป็นอะไรข้างหน้าลูก ผัวอยู่ข้างบนวะ ไอ้นักหนา
ไม่ใช่พี่หนูก็แบบ FC พี่ซีตลอดเวลาถ่ายหนังหนูก็เขิน
ลองร้องฟังแล้วลองร้องเพลงลองฟังแลเป็นไหม
ลองฟังเลยเคยได้ยินและเสียงที่เธอได้ยินไอพี่ซีร้องดีกว่าหนูนั่งเป็นนางเอก
อุ๊ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็เอาถ้าร้องก็ร้องด้วยกันเพราะเสียงมันสูงอยู่แล้ว
MV หนูร้องไม่ค่อยถนัดเพลงนี้แต่ว่าหนูฟังพี่ซีได้
พี่จำเนื้อไม่ได้อะ
เดี๋ยวหนูเปิดให้ค่ะ
อุ๊ย
เปิดเพลงเหรอคะ
เปิดผ้าอะไร เปิด
จะกินขวดซะแล้วเอาโอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากค่ะน้องเจนนี่สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้เสมอเลย
โอเค ขอบคุณค่ะ
นะให้ช่วยอะไรบอกนะแล้วก็ติดต่อมาได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
CMF ถ้าชื่อมันยาวไม่ต้องไปสนครับ CMF ขอให้ C มันนะสีไอ้กระปุกสีแดงๆที่ตอนนั้นเขาไปไลฟ์กับเจนนี่แค่นี้เลย
อ๋อ CMF ก็คือ C ศิวัฒน์นั่นแหละ
C ก็คือ C สิวัตร
อ่า
M ก็คือ Mother คือเป็นตัวแทนของแม่พี่ F ก็คือ
ค่ะ
Family พี่รู้สึกว่าพี่ตั้งชื่อว่า CMF เนี่ยเพราะว่าคือพี่จะไม่มีทางเดินทางมาถึงจุดนี้ได้เลยถ้าไม่มีครอบครัว
ค่ะ อุ้ยบอกมือหน่อยแล้วขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ Love you แล้วเจอกันโอเคเดี๋ยวพี่เอาพวกอันนี้เดี๋ยวให้ทีมงานทุกคนทานได้เลยนะครับ
ไปด้วยกันพี่ซี
อุ้ยน่ารักขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่ซีมีอะไรทักมาเลยนะคะพี่เอมมี่ด้วย
ขอบคุณครับ ได้เลย ได้เลยยังไม่ลงเครื่องเลยสวัสดีทุกคนนะครับ
ไปไหนกันมาคะ
พี่มี่ไปฮ่องกงค่ะ
อ๋อพี่ไม่ได้ไปหรอ
ไม่ได้ไปเขาน่าจะไปหาผัวใหม่ที่นู่น
โอ้ย
งั้นพี่ก็
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอไม้ด้วยค่ะ
เออค่ะ
ได้เลย
ไม้ละเออไม่
ไม่
ไม่ไหนคะเอา
พี่กูเล่นไปแล้ว
เออ
พี่ซีสวัสดีค่ะ
จ้า love you จ้าที่รักขอบคุณมากนะครับทุกคน
พี่ตีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ้าวขอบคุณค่ะ
ขายดีมาก
จริง
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเคลียร์ของเนาะ
นี่เดี๋ยวให้ทีมงานเลยนะ
เคลียร์ของเนาะ
ของออกสิ
อันนี้ของพี่
ดูกันเพลินเลยนะพวกแก
อันนี้ของพี่เขา
เออน้ำตาล
มาเสิร์ฟให้วันนี้
ขึ้นหรือเปล่าคะ
น้ำตาลลดแล้วค่ะวันนี้
ลดแล้วน้ำตาลอ่ะ
ขายดีมาก
จริงค่ะ
ปกติขายของคนลดนะพี่ซีมาคนขึ้นจ้า
งงมาก